เด้ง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 เดินหน้าไปก่อนเด้ง
สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ
เด้งเดินหน้าไปหารถพี่ก่อน
ตอนนี้ก็ งานเข้าแล้วครับสิบล้อเข้าไปเทดินครับจมครับ ต้องลากออกแน่นอนนะครับตอนนี้ ดินไม่ไหวแล้ว
ทางตัวเองก่อนเดี๋ยวค่อยลากขึ้น ดึงออกมาก่อน
เพราะว่าไม่ต้องลากหรอกช่างเอวขึ้นไปขับนี่ขึ้นแน่นอน ถอยหลังได้ดิ
ฮะกำลังไปเอาโซ่อยู่ เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันดำก่อนให้มันดำแล้วก็เตะเปิดทางให้มันใหญ่ให้มันให้มันกว้าง ค่อยๆที่ไปที่เลย
อันนี้ดินดิ อ๋อดินลูกรังครับ
ขวาไปขวาไปเดินหน้าขวาไป ขวาไปขวาไป หักซ้ายหมดเลย ซ้ายหมด ซ้ายหมด
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
ตรงตรง
สำหรับ
อีกพอพอพอ
การมาร่วมบริจาค ในการจัดสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมก็เอาแมคโครมาปรับพื้นที่รอ ก็มีทีมงานช่วยกันเอาดินเอาหินมาบริจาค โอ้ยน้ำมันไฮดรอลิกขาดได้ดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยกเอง ยกหมดเลย
เอ็กเอ็ก
โอ้ไฮดรอลิกขาดตัวนี้ กระเด้าเลย
ขวามาหักขวาหมดเลยบุญ
มาขายอะไรกัน
ฮะ
มาขายอะไรกัน
จากวะ ที่มาจากมาจากร้อยเอ็ดเลยเหรอ
ครับผม
อยู่อำเภออะไรครับ
เมืองสวงครับ
เมืองสวงมากี่คัน
สามสี่คันครับ
สี่คันครับ นี่ท่านสจครับ ดีครับ ท่านสจ โอ้ เอ่อเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าท่านสจชื่ออะไรนะครับเฮ้ยไม่ใช่ขวดนี้เนี่ย คนละขวด ท่านสจป้อมครับสจป้อม นี่ครับ
ช่วยกันดีมากครับ
เดี๋ยวปีหน้าทีมงานพวกผมก็จะเอาลงวัดหลวงปู่เนาะเสียตินเนาะ
ครับ
คุยกันก็คือปีหน้าผมจะจัด ส่งปูนทรายเข้าวัดหลวงปู่เพราะว่าเห็นพระครูบอกว่ากำลังจะสร้าง ไอ้ตรงข้างเมรุ
ใช่ครับ
ครับก็เดี๋ยวค่อยรอให้มันโควิดซานิดนึงก็จะจัดให้
มีอะไรก็บอกช่วยกันเนาะ
ครับนั่นเลย
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกหน่อยนะครับ ตรงนี้ครับ เอาโซ่มาแล้วครับ อู้หมาผู้ใดวะนี่ อันนี้เป็นดินครับ บินตรงมาจากละหารทรายครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ แบกมาจากละหารทรายพุ่นน่ะ หมาผู้ใดเนาะมันนี่เฮ้ย โอ้
ซ้ายเองซ้ายเอง
เลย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 
หน้าก่อนเดินหน้าขวาก่อน เดินหน้าขวาก่อน เดินหน้าขวาไปก่อน เดินหน้าขวาไปก่อน
เอาเอา แบบไหนเอา
พอพอหักซ้ายไป
พอพอพอ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นขนมจีนครับ สำหรับใครที่มา ก็ไปกินได้ครับตรงโน้นนะครับใครหิวก็ไปตักกินได้เลยขนมจีนอยู่ฝั่งทางโน้น ไปล้น บอยให้มันลากดูดิ <laughs> เอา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 ลาก เอ้ย เลยเลยเลย เลย เลย <laughs> พระเอกประจำทีมงานครับ ไหน ถอยมาเลย ถอยมาเลย ฮะ อะไร จมลึกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูหน่อย
ขึ้นไหมพี่ เอารถไถนะเอารถไถดันด้วยวะ งั้น
เกินโอ้โหแค่นี้
สองเผาถ้าซุปเปอร์เกตไม่อยู่แล้วแค่เนี้ย
กลัวกลัวติดโซ่ขาดว่ะ
โอ้โซ่ขาดนี่เลย
ถ้ากระชากเนี่ยขาดแน่นอนเลยนะ
อืม
พี่ได้ดับเครื่องไหม ได้ดับเครื่องไหม
ดับที่ไหนล่ะหลานนั่งดูการ์ตูนอยู่หน้ารถอยู่ ผมปิดไว้แล้วไม่เป็นไรหรอก เกียร์เนาะ
ฮะ
เกียร์ว่าอะไร
เกียร์ ไม่ได้ดับเครื่อง
ไม่พูดถึงอ่ะมันมันไปเล่นที่ไหนเกียร์อย่างนี้นะ
อ๋อไม่มีปัญหานั่งดูการ์ตูนอยู่นั่นแหละ
นี่ช่อง
เลย ยับรัง จ่าเอกหนุ่มภูทรครับ ยิงดัมซิ่งครับ ฝนจะมาแล้วด้วยครับมืดแล้วนุ่น คือล้อคือล้อ หักไป โอ้โห เอ็กเอ็ก โอ้ ค่อยๆเด้อ เออ โอเค อย่ากระชากเด้อเบาๆเด้อเดี๋ยวโซ่ขาด ไปไปไป เอาเลยเลย เลย เลย เลยโอ้ยพอพอพอ โอ้ โซ่เกือบขาดไหม โซ่ยืดเลยอ่ะถอยถอยถอย ยืดไหม
โซ่ยืดเลย
เธอบอย
ยืดเลย
ไหน
โซ่ยืดตั้งหลายข้อ
เหรอ โอ้
โซ่ยืดเลย
ดูออกเลยเมื่อกี้ว่ามันยืดไหม
มันยืดออกเลย
โอ้
แบนเลยตั้งแต่แรกยืดอ่ะ
ยกล้อ ยกล้อ เอา เอาลงน้ำทำไม เบิ้ลหน่อยเบิ้ลเอารอบหน่อย
กอดไปเลย กอดเลย เป็นยังกูบอกมา
โอ้เราจะจีบสาวเหรอไอ้หนอ ใช่ไหม
เออแว่นแว่นเลยแว่นแว่นเลยแว่นแล้ว
<laughs>
มาดึงไปก่อนดึงไปก่อน
แดดก็ร้อนครับเหมือนฝนจะมาแล้วมืดมาแล้วเห็นไหม อู้คัดเหม็นเลยรถไหนไอ้ หัวเดี๋ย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 ว หักไปโน่นหักไปโน่น โซ่เกือบขาดไหม
รักเด้อดึงให้ตึง เอ๊ะ
โอ้ไม่ออกหรอกว่ะโซ่ขาดแน่นอน โอ้ พอพอพอดู ว่าแล้วบ่เหลือ เรียบร้อยเลย โอ้โห โอ้ นั่นแล้ว
ยกให้หมดเลยยกให้หมดเลย
ล้อมันคือขวางเมื่อกี้มันคือบ่หักว่ะ เรียบร้อยเลย เพราะว่าโซ่นี้แค่หกโลล่ามันก็ขาดแล้วครับ
โซ่โซ่ใหม่เลย โซ่เพิ่งซื้อยังยังไม่ถึงสองสามเดือนเลย
เย็บ ยะ ยะ มันติดแรงวะ
ท้ายมันยาว
พอพอพอ อาเดินไป
รถขนไม้ยาง
ไหน เรียบร้อยเลยไปรุ่น โอ้โห นี่ดิบดิบเลยอ่ะ พาร์ทเมนต์เลยอ่ะ
ผมไปยังไง
พาร์ทเมนต์เลย เอา พี่หยัง
โอ้ก็ดูหนังเองเลยล่ะ
เป็นไร
ไม่ใช่ว่าผมทำเล่นที่ไหนอ่ะ
เป็นไรลูกพี่ ฮะ
มาด่าเราว่ารถมันติดรถมันติดก็รถมันติดเขาลากกันอยู่เขารีบไป
ใครมาด่า ฮะ
ก็รู้อยู่ฉันนี่ไปให้อยู่ เคลียร์รถตัวนี้ออกหน่อยดิไอ้หกล้อนี่เดินหน้าไปก่อนดิ
โอ้ ใจเย็นพี่น้องอากาศร้อนคนก็ร้อนครับ อากาศร้อนโอ้ เอาไม้มาทำไมนี่
ถอยนะถอยเองถอยเองถอยเอง
<laughs>
เองเอง พอพอพอถอยไปก่อนเลย
ก็ ขออภัยนะครับในใน
ถอยไปเลยถอยเหยียบกองดินไปก่อนเลย
ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ
วางน้ำวางน้ำแล้วถอยไปก่อน
โอ้ แจ๋วเลยอ่ะไม่ต้องเกรดเลยครับ
วางน้ำแล้วถอยไปก่อนเดี๋ยวให้มันไปก่อน
ใจเย็นเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
ถอยฝั่งนี้เลยถอยติดกันกัน